ผู้กำกับเขาก็สั่งมาให้ผมมองหน้า ผมก็เลยมองหน้าเลยจริงจังเลยไปหมดเสียใจเลยตอนนั้น ผมก็เลยมองไปเขาก็ทำหน้าอย่างนี้ใส่
นางเอกอะครับ
ใช่ครับ
เขาทำหน้าอย่างนี้
คือผมจริงจังสัตว์อะ
ครับสวัสดีครับณัฐภูมิทองศรี
ทำหน้าที่อะไรในกอง
ทำหน้าที่อะไรในกองทำกล้องไฟเป็นแบตเตอรี่ ถุงทราย คนยกของ เป็นคนเก็บของด้วย บางทีก็เป็นผ้าม่าน เป็นผ้าคลุม เป็นเก้าอี้ด้วยบางที
เป็นแปลงร่างเป็นรถได้ไหมครับแปลงร่างได้ครับ
ออปติมุมปลาย
สวัสดีค่ะ
ครูอ๋อครับผมอยากให้ครูอ๋อพูดถึงเขมตอนมัธยมหนะครับว่าเขมเนี่ยเป็นคนยังไงช่วงมัธยม
เอ่อภาพลักษณ์ของเขานะเออในมุมมองของเราตอนแรกเนี่ยมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้บ้าๆบอๆอะไรเงี้ยแบบดูมันไร้สาระอะซึ่งคนอื่นก็มองอย่างนั้นเหมือนกันนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วเขมเป็นคนที่แบบมีมีมีความน่ารักอยู่ มีน้ำใจกับครูอะไรเงี้ยกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขมเนี่ยมีวีรกรรมแบบแสบๆไหมฮะในในโรงเรียนเนี่ย
รู้สึกว่ามันจะขึ้นไปเต้นดาดฟ้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ
ในมุม